สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ ของสะสมจากขนมกาก้ากันนะครับ ซึ่งเป็นของในความทรงจำของผมเองนะครับผมก็ช่วงเด็กเนี่ยตามหาได้ไม่ครบ แล้วก็ตอนโตขึ้นมาก็ใช้พลังเงินตรานะครับ อีกแล้วตามหาจนครบได้แล้วครับผมซึ่งในตัวของขนมเนี่ยก็จะแบ่งเป็นสองชุดครับเขาเรียกว่าชุดปากเจอนะอันนี้กับชุดวัยหนุ่มนะครับผมซึ่งตอนเด็กๆอ่ะผมมีแค่ห้าแบบนี้ จะเห็นว่าสีเดียวกันเนอะแล้วอันนี้ได้มาเพิ่มนะครับผมส่วนชุดตัวของวัยหนุ่มเนี่ยผมมีอยู่แค่ประมาณสัก สี่แบบเองมั้งแล้วผมก็ได้ตัวอื่นมาเพิ่มจนครบนะครับก็ได้ตามหามาครบแล้วนะเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันนะครับชุดปากเจอเนี่ยรู้สึกจะขายประมาณปีสองห้าสามสองนะครับผมซึ่งจะมีเจ็ดตัวนะฮะมีอ่าที่มันเป็นปากเจอเพราะมันมีตัวนี้ครับเป็นไอคอนเนี่ยฮะปากเจอแบบนี้ นะครับนี่มีโกคูที่ถือกระบองด้วยนะครับหลังๆไม่ได้ใช้แล้วนะครับ นี่มีดราก้อนบอลนะครับผมเป็นเจ้าเทพเจ้ามังกร อูลอนนะครับผม บูม่านะครับตอนเด็กๆเลยนะครับตอนแรกๆเลยนะครับ ยำฉาหรือยามูชานะฮะแล้วก็ผู้เฒ่าเต่านะครับอันนี้คือวัยเด็กนะครับผมก็มีทั้งหมดเจ็ดแบบนะครับพอมาเป็นวัยหนุ่มเนี่ยปุ๊บก็จะมีอ่ะโกคูตอนเป็นหนุ่มแล้วนะครับ มีพระเจ้านะครับผม มีพิกโกโลนะครับ มีเทนชินฮังนะครับ เพื่อนรักของโกคูนะคูริลินนะครับผม มี ยำยำฉาหรือยามูชานะครับภาคที่เป็นใส่ชุดแบบฝึกกับผู้เฒ่าเต่าแล้วนะครับมีลูกชายนะครับผมของโกคูนะฮะโกฮังนะครับผม ลาดิชแล้วก็มีเจ้าสึนะครับผมนี่ก็คือเป็นชุดนะครับผมของ ขนมกาก้านั่นเองนะครับมีทั้งหมดสิบหกแบบนะครับก็ครบแล้วนะครับผมก็ถือว่าเป็นความทรงจำที่ดีสำหรับผมเลยนะที่เก็บครบแล้วก็อาจจะเป็นหมุดหมายในความทรงจำอันนึงของผมที่จะเก็บไว้นะครับผมที่ระลึกไว้ดูยามชรายามแก่นะครับก็เป็น ของสะสมอันนึงนะครับที่ ครบจากขนมกาก้ามาแล้วนะก็ปีสองห้าสามสอง สองห้าสามสามนะครับ สำหรับคลิปหน้าผมจะรีวิวอะไรนะขอติดตามชมกันได้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมแล้วเจอกันครับ